สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพามานำเสนอการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ วันนี้พวกเรามาอยู่ที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมการนวดแผนไทยนะคะ ที่เกาะเกร็ดวัดเสาธงมหกค่ะ
เราไปดูกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ติดตามไปค่ะ
ไปกันค่ะ เอออยากอยากรู้ว่าที่เนี่ยเปิดมานานหรือยังอะคะ
เปิดมาตั้งแต่ปี สี่เก้า อะค่ะ
ปีสี่เก้าก็เป็นเน้นการนวดแบบไหนบ้างคะ
ก็มีนวดฝ่าเท้า นวดตัว นวดแก้อาการ
ส่วนมากจะเป็นคนในชุมชนใช่ไหมคะที่มานวด
ส่วนมากใช่ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นชาวบ้านไปทำงานมานวดผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ค่ะ ของเรานี่คือคนว่างงาน
อ๋อ
แบบพวกที่ early ออกมา แล้วก็เจอผลกระทบของโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็
อันนี้คุณป้ากำลังนวดแบบไหนอยู่เหรอคะ
นวดไทยค่ะ
อันนี้ช่วยช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่าผ่อนคลายนวดผ่อนคลายนะคะที่นี่นวดผ่อนคลาย
อืม ก็คือจับเส้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วพวกเราได้มีโอกาสนะคะได้มาทดลองนวดในการที่คุณป้าจะสาธิตการนวดให้แก่พวกเรานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอขอบคุณคุณป้าแล้วก็เอ่อพี่ๆทุกคนนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะคะแล้วก็เป็นโอกาสได้ทดลองนวดนะคะว่ามีการนวดอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่อยากมานวดนะคะ ก็มาสามารถมานวดได้นะคะที่นี่เลยค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ แต่ถ้าจะทำการนวดต้องโทรมาจองคนนวดก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซอยเล็ก
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่โฮมสเตย์คุณโต้งนะคะทุกคน
ๆแต่ว่ามีจักรยานให้เช่าปั่นนะคะก็คือแล้วแต่สะดวกเลย
ค่ะ ทั้งวันห้าสิบบาทเองค่ะ ถูกมากเลย
ก็จะได้แบบว่า feel แบบโดนชมนกชมไม้
อรรถรสความธรรมชาติ นะครับเราก็อยู่กันที่ที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการจะมาพักผ่อนแล้วก็ต้องการค้างคืนนะครับก็อยู่ที่คุณโต้งโฮมสเตย์นะครับเดี๋ยว ก็อยากจะรู้ว่าที่เนี่ยครับมีที่พักแบบไหนบ้างครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
อ่าที่พักของเรานะคะจะมีสี่ห้องนะคะสี่ห้องจะมีราคาเจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วก็เก้าร้อยห้าสิบนะคะต่างกันที่ขนาดความห้องนะคะแล้วก็ห้องแปดร้อยจะมีน้ำอุ่นค่ะ
อืมแล้วก็กิจกรรมที่ให้ทำภายในโฮมสเตย์อะครับมีอะไรบ้างเหรอ
ก็จะมี paint กระถางนะคะเพราะว่าใช้กระถางดินเผาของเอ่อสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดนะคะแล้วก็มีปลูกต้นไม้นะคะมีปลูกแบบว่าเล็กๆสำหรับในกระถางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกในโรงเรือนนะคะก็จะมีสอนปลูกผักออร์แกนิกสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาลองใช้ชีวิตทำสวนดูอะค่ะก็จะมีตั้งแต่แบบขุดดินลงแปลงแต่ต้องแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าอยากอยากจะทำไหมค่ะ บางบางท่านอย่างงี้ก็คือตั้งแต่เช้าเลยลูกค้ามาตอนเช้าก็จะ เอ่อไม่ใช่สิตื่นเช้ามาก็จะมีตักบาตรอะค่ะถ้าลูกค้าที่สนใจที่จะตักบาตรเขาก็ต้องตื่นตีห้าครึ่งประมาณนี้ค่ะทำเริ่มจาก
อืม
อุปกรณ์ภายในบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะเปียกนิดนึงเพราะว่าฝนตกหนัก ก็คือ โต้งของตัวเองก็คือชื่อโต้งทำทำคนเดียวเลยอะค่ะ
อ๋อ
ก็แค่มีลูกๆหลานๆอะมาช่วยยกเสาแต่ที่เหลืออะการ ทาสีออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็ เองทุกอย่างเลย
อันนี้มีแบบอาหารเช้าหรืออะไรอย่างงี้ไหมอ๋ออาหารเช้าก็มีนะ พี่ครับห้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้องนี้แปดร้อยค่ะมีน้ำอุ่นค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะที่โฮมสเตย์แห่งนี้นะคะ มีบริการให้อาหารปลาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี paint กระถางต้นไม้กระบองเพชรด้วยค่ะ แล้วก็มีปลูกต้นไม้ด้วยค่ะ
สำหรับตลาดนะคะของหอเกตนะคะก็คือจะมีของกินให้กินเยอะเยอะมากเลยค่ะนี่นะคะตามมาเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของพวกเรา ยังไงวันนี้พวกเรา ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ